สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมุกนะคะ Pattarporn Thamsuwan นะคะ ก็คลิปนี้เรายังอยู่กันใน section ของการฝึกอบรมของการเขียน vision mission นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องมือในการใช้การบริหารธุรกิจนะคะ โอเคว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะขออนุญาตแชร์จอสักครู่หนึ่งนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาดูกันในส่วนของตัวอย่างของ vision ในระดับองค์กรที่จัดได้ว่าเป็นองค์กรที่ประสบความสำเร็จอ่ะหลายคนเห็นโลโก้นี้แล้วนะคะ ก็อ่านว่า Amazon Amazon ในที่นี้นี่คือไม่ใช่ Amazon ที่เป็นร้านขายเครื่องดื่มชากาแฟนะคะไม่ใช่ อันนี้เป็น Amazon นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Amazon ที่เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าออนไลน์นะคะ ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเขามี vision อะไรบ้างนะคะ เพื่อเป็นบริษัทที่ยึดเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลาง โดยที่ลูกค้าสามารถหาอะไรก็ตามนะที่อยากได้ผ่านช่องทางออนไลน์ ก็คือความหมายประมาณว่า Amazon เนี่ยจะให้ลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะคะไม่ว่าลูกค้าต้องการอยากได้อะไรก็สามารถหาได้ที่ Amazon โดยจุดเริ่มต้นของ Amazon นะคะต้องขออนุญาตเล่านิดหนึ่งว่า Amazon เนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือเป็นร้านขายให้เช่าหนังสือนะคะขายหนังสือ ซึ่งจากการที่เขาเริ่มทำเนี่ยพอทำไปได้สักพักภายในหนึ่งปี ภายในห้าปีเนี่ยค่ะเขาสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะคะน่าจะสร้างรายได้ได้หลักร้อยล้านบาท จึงทำให้ผู้บริหาร Amazon เองเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญว่าเฮ้ยเราขนาดเราขายแค่หนังสือเรายังขายได้มากขนาดนี้ งั้นเราปรับแพลตฟอร์ม Amazon ของเราเนี่ยที่มีจุดมุ่งหมายในการขายหนังสืออย่างเดียวเนี่ยเป็นขายของออนไลน์ทั่วประเทศทั่วโลกได้เลยไหม เขาก็ตอนนั้นในสมัยนั้นยังเป็นยุคบุกเบิกเริ่มแรกมาก ก็ยังค่อนข้างที่จะห่างไกลยังไม่ค่อยมีผู้ประกอบการท่านไหนในการทำตลาดนี้ Amazon เป็นเจ้าแรกๆที่บุกเบิกมาทำขายช่องทางออนไลน์นะ ก็ทำให้ทุกวันนี้ Amazon เนี่ยเติบโตเพิ่มมากขึ้นจากวันแรกน่าจะเป็นหลักร้อยเท่านะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดในการค้าขายออนไลน์นะคะที่เติบโตได้เพราะว่าผู้บริหารนั้นมี vision นะคะปรับจากร้านขายหนังสือออนไลน์ให้กลายเป็นตลาดออนไลน์ที่ใหญ่ระดับโลกเลยนะคะอ่ะองค์กรต่อมานะคะที่มี vision ที่น่าจะใจนะคะก็คือของ เอส ซี จี นะคะก็คือ vision ก็คือ เอส ซี จี จะเป็นผู้นำตลาดภูมิภาคอาเซียนนะคะด้วยการสร้างสรรค์นวัตกรรมสินค้าบริการและ solution ที่ตอบโจทย์นะคะความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าพร้อมมุ่งมั่นขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะคะก็เป็นไปตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะอ่ะโอเคในส่วนนี้หลายคนอาจจะรู้จักว่า เอส ซี จี เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ในเครือมากมายหลากหลายนะคะเขาก็มีจุดมุ่งหมายจุดเดิมที่เขาอยู่อาจจะอยู่แค่ในประเทศไทยนะแต่ vision ของ เอส ซี จี คือมุ่งหวังว่าจะเป็นผู้นำตลาดภูมิภาคอาเซียนนะคะในการที่ จะมีนวัตกรรมมี solution เนี่ยที่ตอบโจทย์ความหลากหลายของลูกค้าในการสร้างอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปูนเอยไม่ว่าจะเป็นเครื่องครัวเอยนะคะ ก็เป็นระดับองค์กรที่แตกต่างกันไปนะคะอ่ะ เรามาดูวิสัยทัศน์อื่นๆกันบ้างนะคะ อย่างเช่นของ Google เองนะคะ ก็ Google มี Vission ว่าเพิ่มความเข้าใจและใช้ประโยชน์จากข้อมูลทุกส่วนของโลก ในสมัยนี้นะคะปฏิเสธไม่ได้เลย ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่า นึกไม่ออกบอกไม่ถูกสงสัยต้องการความรู้ทุกคนจะเข้า Google นึกถึง Google ก่อนเลยเสมอนะคะ ก็คือ Google เองเนี่ยจะดึงซอสทั้งเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาต่างประเทศอื่นๆนะคะ ซึ่งหากใครสามารถใช้ภาษาต่างประเทศได้ดีเนี่ยก็จะยิ่งมีซอส เพราะว่าซอสข้อมูลต่างๆก็คือเหมือน Google จะสามารถไปดึงอะไรที่เป็นเทคเป็นภาพที่สามารถเชื่อมโยงกับระบบโครงข่ายเขาได้ ก็จะทำให้มีโอกาสในการอ่านข้อมูลมากมายต่างๆนะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องผู้ใช้สื่อเองก็จะต้องมีวิจารณญาณในการเลือกรับชมสื่อนะคะ ในการเลือกรับชมข้อมูลนะคะ มาต่อกันที่องค์กรต่อมานะคะ คือ Microsoft นะคะ Vission ก็คือเปลี่ยนโลกด้วยเทคโนโลยี เช่นเดียวกัน Microsoft เนี่ยมีทั้งถ้าเรายังอยู่ในแวดวงการศึกษานะคะ ในการทำงานอาจจะได้มีโอกาสลองใช้ มีโอกาสได้ใช้งานบ่อย หรือบางคนนี่ก็คือใช้กันมาอย่างยาวนานเลย คือ Microsoft Word Microsoft Excel Microsoft เอ่อ PowerPoint นะคะ รวมถึงมีซอฟต์แวร์อื่นๆด้วยนะคะ ก็คือการที่เรามีซอฟต์แวร์เหล่านี้มันจะช่วยทำให้การทำงานนั้นง่ายขึ้น การทำงานนั้นเป็นระบบมากขึ้น การทำงานนั้นได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Microsoft ด้วยนะคะ ที่ช่วยสร้างเทคโนโลยีให้เปลี่ยนโลกทำให้โลกพัฒนาและก้าวหน้าไปนะคะองค์กรต่อมาคือ Facebook นะคะอ่า Facebook ก็คือมี Vission ว่าสร้างความสัมพันธ์ทำให้โลกเปิดกว้างขึ้นนะคะ ก็จุดเริ่มต้นของ Facebook ก็คือจากกับคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะคะ ต้องการที่จะผลิตเอ่อ community สักหนึ่ง community นะคะ ในการที่จะสื่อสารกับเพื่อนร่วมมหาลัยนะคะทำไปทำมา อ้าว กลายเป็นได้รับความนิยมนะคะ ก็จุด Vission ของทางมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็คือสร้างความสัมพันธ์นะคะ ให้ทั่วโลกเปิดกว้างขึ้น ไม่ได้จำกัดเฉพาะอยู่ในเฉพาะมหาวิทยาลัยนะคะ องค์กรต่อมานะคะ คือ Tesla สร้างอนาคตของพลังงานที่ยั่งยืน อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะ ว่าตอนนี้กระแสรถไฟฟ้าเองเนี่ยก็กำลังบูมและมีแนวโน้มจะเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าด้วยกระแสน้ำมันเองด้วยความไม่เชื่อมั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสู้รบหรือการแหล่งผลิตน้ำมันเองที่อาจจะมีแนวโน้มว่าในอนาคตอาจจะมีการลดน้อยถอยลงนะคะ ซึ่งการใช้พลังงานไฟฟ้าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ซึ่ง Tesla เองก็ มีการเลือกใช้พลังงานไฟฟ้าเข้ามาแทนพลังงานน้ำมันนะคะอ่ะองค์กรต่อมานะคะคือ Apple นะคะก็คือเปลี่ยนแปลงโลกด้วยนวัตกรรมอ่าหลายคนนะคะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า Apple นี่คือยืนหนึ่งเรื่องนวัตกรรมนะคะรวมถึงคู่แข่งอย่างค่ายฝั่งเกาหลีก็คือ Samsung นะคะก็ เบ็ดเสร็จเขาเรียกว่าตีคู่สูสีกันมาเลยนะคะในเรื่องของนวัตกรรมก็จะเห็นได้นะคะว่าการกำหนดวิสัยทัศน์เนี่ยก็คือเป็นการมองภาพอนาคตนะคะที่เหล่าผู้ประกอบการเหล่ากิจการเนี่ยต้องการสำเร็จและต้องการให้เป็นจริงนะคะในระยะกลางถึงยาวก็คือช่วง สามถึงสิบ ปีนะคะซึ่งจะช่วยทำให้เหล่าสมาชิกเหล่าพนักงานหรือบุคคลในองค์กรเองเนี่ยทราบวัตถุประสงค์ทราบทิศทางนะคะแล้วก็มุ่งหาแนวทางหรือ solution ที่ทำให้องค์กรบรรลุวัตถุวัตถุประสงค์ได้สำเร็จค่ะตัวอย่างวิสัยทัศน์ต่อมานะคะก็คืออย่างของโคคาล่าสร้างความสุขและความประทับใจให้กับทุกคนทุกที่ดังนั้นนะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่าภาพ พี อาร์ หรือภาพสื่อในผลิตภัณฑ์นะคะภายใต้ผลิตภัณฑ์โคคาโคล่าเองเนี่ยก็จะเป็นความสดใสความมีพลังนะคะที่ทุกคนดื่มกินได้ภายในทุกสถานที่ทุกเวลาไม่ว่าจะในร้านอาหารไม่ว่าจะขณะสังสรรค์ปาร์ตี้หรือแม้กระทั่งขณะที่อาจจะอกหักหรือเฉลิมฉลองเองก็สามารถดื่มโคคาโคล่าด้วยความสุขและประทับใจนะคะลำดับต่อมาคือบริษัท ไนกี้ หลายคนเข้าใจว่า ไนกี้ เนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำนะคะในการที่จะผลิตอุปกรณ์กีฬาแต่แท้ที่จริงแล้วนะคะ ไนกี้ มี Vission ว่าเป็นผู้นำกีฬาและสร้างแรงบันดาลใจนะคะเพราะว่าหลายครั้งที่ ไนกี้ เองก็ผลิตสื่อออกมานะคะเป็นสื่อที่ใช้เซเลบริตี้ใช้ดาราใช้ผู้มีอิทธิพลนะคะในการใช้ผลิตภัณฑ์ของตนเองนะคะทำให้ผู้ที่รับสื่อเนี่ยสามารถสัมผัสได้ว่าโอเคถ้าอยากเก่งกีฬาแบบคนนี้ถ้าอยากเป็นนักร้องชั้นนำแบบนี้ถ้าอยากประสบความสำเร็จในแบบนี้เขาใช้ผลิตภัณฑ์จากเครือ ไนกี้ นะคะแล้วเขาก็จะมามีการสร้างสื่อต่อมาได้ Mood and Tone ที่ใช้อุปกรณ์กีฬาแบบนี้แล้วมีแรงบันดาลใจจึงทำให้ประสบความสำเร็จนะคะลำดับต่อมานะคะก็คือ Vission ของบริษัทโตโยต้านะคะก็คือสร้างยานยนต์ที่ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าอย่างโตโยต้าเองก็นำร่องมานะคะตั้งแต่ Toyota Prius นะคะที่เริ่มใช้เครื่องไฮบริดต่อมาก็มาที่ Camry Hybrid นะคะก็ได้รับความตอบรับอย่างดีซึ่งในส่วนตรงนี้ค่ะก็จะมีการใช้ทั้งไฮบริดเอ่ยเป็นรถไฟฟ้าเอ่ยและก็หวังว่าในอนาคตจะมีองค์กรใหม่ๆนะคะที่ ให้ความสำคัญกับความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ และองค์กรต่อมานะคะในการกำหนด vision นะคะก็คือ Samsung เองอยู่ข้างกับคุณในทุกเชิงมุมมองของชีวิตอ่ะก็จะทำให้เห็นว่า Samsung เนี่ยใช้ Samsung แล้วอยู่ได้ตั้งแต่เรียน ทำงานเพื่อความบันเทิงเพื่อวิชาการอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ Samsung ต้องการจะบอกนะคะว่าอยู่ข้างกับคุณในทุกเชิงมุมมองของชีวิต สรุปนะคะก็คือ vision เองเนี่ยที่การสร้างวิสัยทัศน์ vision ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยสามารถสร้างขึ้นได้นะคะก็คือหนึ่งการคัดเลือกทีมงานหรือว่าบุคลากรที่มีความเหมาะสมมีความสนใจในการทำงานแล้วก็มีความพึงพอใจที่จะทำงานร่วมกันนะคะ ลำดับต่อมาก็คือทุกคนเนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจในวัตถุประสงค์แล้วก็ขอบเขตของการสร้าง vision นะคะ เพราะจะทำให้เห็นว่าการตั้ง vision ณปัจจุบันให้ เติบโตเพิ่มมากขึ้นในอีกสามปีห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ย มีแนวทางหรือมีจุดโฟกัสเป็นจุดเดียวกันข้อต่อมานะคะก็คือ vision ที่ดีคือมีจุดมุ่งหมายในการพัฒนาความรู้เกี่ยวกับธุรกิจลูกค้าหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรวมถึงคู่แข่งด้วยนะคะข้อต่อมาคือ vision ที่ดีเนี่ยสร้างได้จากทีมงานที่มองเห็นอนาคตร่วมกันนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าการมองเห็นอนาคตร่วมกันมีจุดโฟกัสเป็นจุดเดียวกันเนี่ยก็ช่วยส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ย ต้องการพัฒนาไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอวิสัยทัศน์นะคะสร้างได้จากอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเบรกทำภารกิจนะคะ กิจกรรมกันก็คือการฟังคลิปวิดีโอนะคะของผู้ประกอบการอีกหนึ่งท่านนะคะที่ ได้ประสบความสำเร็จนะคะจากการมี vision นะคะในการที่จะบริหารองค์กรนะคะค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ก็วันนี้ขอขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการติดตามและรับชมในการ ในการที่จะร่วมแลกเปลี่ยนแชร์ไอเดียกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ